โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงงักพี่น้อง เอา ครับผมกับสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้มาหมายเด็ดครับขี่รถบูไฮนามาเลย จังได๋กะหมานแท้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ ใช่เนาะคือบ่ได้ยินเสียงขันเนาะจังได๋ก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมาน เริ่มมีเสียงขันแล้วพี่น้องเอาจังได๋ก็มารอลุ้นรอชมกับบ่าวต้อง ว่าสิหมานบ่หมานนะครับนี่ดอนนี่แหละ ก่อนอื่นก็ปักคืนก่อนพี่น้องคืนหมานคืนหมานครับคืนหมาน ได้มาเมื่อวานนี่ครับหมานบ่หมานจังใดก็มารอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียบง่ายครับเสียบง่าย คันดินไฮ่นานี่เสียบง่ายอยู่แต่ว่าคันดิน ขี้หินแห่ขี้ดินแดงๆนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย หมดตอนนั้นครับ คิดเบิ่งแต่ปักหลักก็ได้ใส่ค้อนน้อยนะครับทุบลง <laughs> เอาจังใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องนะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้องพาเบิ่งทำเลครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้ ใส่สองห่วงเลย ขึ้นมันครับ ขึ้นครับผม บรรยากาศ แดดยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้ หนึ่งแต้มครับผม ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้องนะครับ บรรยากาศแดดแจ่มๆ พี่น้องพุ้นนะ ขี่ตะเวน นี่เป็นทำเลเนาะครับ ทำเล เพิ่นก็มานี่ครับ กอไผ่นี่เนาะครับเนาะ มาฮอดเพิ่นก็ดิ่งลงมาเลยพี่น้อง โอ้ย เสร็จพุ้นนะ เพิ่นกินหมากเขาเนาะ หมากเขาเหี่ยช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตขึ้นเทิงเล้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จัดให้อีกแล้วครับ พุ้น พุ้น ตากแดดเซาแหบๆ อยู่ครับ นกต่อก็ได้ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ